เป็นทัพหน้า เป็นหัวหมู่ทะลวงฟัน ที่บุกตะลุยมุ่งในการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญ ส่วนแดงเป็นทัพหลวง นะครับทั้งแดงทั้งส้มที่ผ่านมาก็ขอให้มีการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกันให้มีการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกัน และ ทั้งคนใกล้ชิดแดงและส้มเหมือนกันคือถูกดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งสองและมาตราหนึ่งหนึ่งหกเหมือนกัน และผู้บัญชาการเหตุการณ์ก็เป็นคนคนเดียวกันนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเกี่ยวข้องกับดีลลับอีกละแต่คราวนี้เป็นดีลลับส้ม กับดีลลับแดง ซึ่งก็มีรายงานข่าวนะ ว่าธนาธรได้เดินทางไปพบกับทักษิณ นะที่ฮ่องกงแล้วก็มีการดีลลับ เกิดขึ้น ส่วนก้าวไกลก็ออกมาปฏิเสธ ว่าไม่จริงแต่อีกคนก็บอกว่าก็ จริงแต่จริงครึ่งเดียวตกลงมันยังไงกันแน่
ด้วยนั้นคือทอธง คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้านะครับซึ่งเรื่องนี้ครับทางเลขาพรรคก้าวไกลออกมาปฏิเสธครับล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาแสดงความคิดเห็นด้วยแสดงตัวด้วยสยบข่าวลือด้วยตัวเองนะฮะนี่ฮะสื่อจับภาพแทบไม่ทันนะครับเมื่อเห็นคุณธนาธรปรากฏตัวที่พรรคก้าวไกลนะฮะคุณธนาธรเดินเข้าอาคารจากชั้นสองช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทียิ้มให้กับนักข่าวแวบๆแต่ก็ไม่ได้ตอบคำถามว่าสรุปแล้วเดินทางไปต่างประเทศตามกระแสข่าวหรือเปล่านะครับคุณธนาธรไม่ได้เข้าพรรคมาประมาณ สี่ถึงห้า วันแล้วแล้วการเข้ามาวันนี้นับว่าเป็นการสยบข่าวลือว่ามีแกนนำของก้าวไกลเดินทางไปเจอคุณทักษิณที่ฮ่องกงแล้วก็เตรียมที่จะพูดคุยเสนอลดเพดานการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองแบบสุดซอยเพื่อวางแผนร่วมรัฐบาลนะครับก่อนหน้านี้ครับ เลขาพรรคคุณชัยธวัฒน์เองก็ยืนยันบอกว่าไม่มีแกนนำของพรรคเดินทางไปหาคุณทักษิณรัฐบาลครับ
หลังจากที่ไปทำงานมาแล้วเนี่ยจะมีความคืบหน้าอย่างไรแล้วก็มี เอ่อเรื่องการกลับประเทศไทยของคุณทักษิณผมไม่ทราบรายละเอียดจริงๆนะครับว่ามันจะ มีกระบวนการเป็นอย่างไร นะครับแต่โดยหลักทั่วไปแล้วประชาชนทุกคน นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วนะครับ
กลับมาในช่วงกลางเดือนสิงหา มันจะกระทบกับการจัดตั้งรัฐบาลด้วยไหมคะ เนื่องจากว่าตอนนี้กระบวนการก็ยังไม่เสร็จสิ้นยังไม่มีนายกอย่างนี้
ไม่น่าจะเกี่ยวกัน
มันมีกระแสข่าวอะค่ะว่ามีผู้นำทางความคิดของพรรคก้าวไกลเนี่ยไปเจรจาจะบินไปเจรจากับคุณทักษิณที่ที่ฮ่องกงอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
ไม่ไม่น่าจะใช่นะครับ
จะมีการเจรจาต่อรองกันเรื่องของการเข้าร่วมรัฐบาลยอมถอยมหนึ่งหนึ่งสองไหมคะ
ก็เดี๋ยวรอการประชุมที่เป็นทางการของแปดพรรคร่วมนะครับซึ่ง ทางพรรคเพื่อไทย นะครับก็รับภารกิจไปอยู่แล้วนะครับว่า หลังจากที่ไปทำงานมาแล้วเนี่ยจะมีความคืบหน้าอย่างไรแล้วก็มีข้อเสนออะไรบ้างที่เป็นรูปธรรม นะครับนี่คงคงเรื่องนี้คงต้องรอการนัดประชุมอีกครั้งของพรรคเพื่อไทยนะครับ
คำว่าคำว่าไม่น่าจะใช่หมายถึงว่าไม่มีการเดินทางไปหรือว่าไม่ทราบข้อมูลตรงนี้ครับ
ไม่น่าจะมีการคุยกันนะครับ ตามที่เป็นข่าว
มีความเป็นไปได้ไหมคะที่จะมีการพูดคุยกับคุณทักษิณหรือว่าพรรคก้าวไกลมีความจำเป็นที่จะต้องพูดคุยกับคุณทักษิณไหมคะ
ผมคิดว่าตอนนี้เราใช้กลไก นะครับในการประชุมแปดพรรคแล้วการประชุมร่วมกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลเป็นหลัก
นี้มีการประเมินว่าที่คุณทักษิณตัดสินใจกลับบ้านนะครับ อา อาจจะรอให้มีรัฐบาลใหม่ก่อนเนี่ยนั่นหมายความว่าเป็นไปได้ไหมว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะเกิดขึ้นก่อนที่คุณทักษิณจะกลับมา
เออเรื่องการกลับบ้านของคุณทักษิณเนี่ยผมไม่ทราบจริงๆนะครับว่ามันจะมีรายละเอียดนะครับหรือจังหวะเวลาอย่างไร
มีการอ้างอิง นะครับในสื่อ ของอสมท บอกว่าธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เดินทางขาออกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบสาม และก็กลับมายังประเทศไทยเนี่ยวันที่ ยี่สิบห้า เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบสาม แล้วไปโผล่พรรคก้าวไกล นะครับในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม เหมือนกันหมายความว่าไป ยี่สิบสี่ กลับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ถึงไม่โผล่ นะครับแล้วก็ เป็นภาพข่าวเมื่อ ก่อนเหตุการณ์นะ ซึ่งเป็นภาพ ที่เจอธนาธรในบริษัทของเขา นะในบริษัทไทยซัมมิต ปรากฏว่าก็มีการอ้าง ว่ามีการดีลลับเกิดขึ้น ระหว่างธนาธร กับทักษิณ นะ ก็มีการถามจี้แล้วไม่ปฏิเสธนะก็มีการอ้างว่าหนึ่งขอเก้าอี้รัฐมนตรี สิบ สี่ที่นั่งนะครับให้พรรคก้าวไกลเหมือนเดิม สองขอตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการ นะฮะกระทรวงให้กับทางฝั่งของพิธา สาม ยอมที่จะไม่แก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับสี่ ยอมจะไม่ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ห้ ยอมไม่นิรโทษกรรมผู้ต้องหา และนักโทษทางการเมืองมาตราหนึ่งสองและทุกคดีทางการเมืองซึ่งรวมถึงธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ช่อปิยบุตรและเครือข่ายของพวกเขาทั้งหมด ด้วย เหตุการณ์นี้ก็เป็นข่าว ที่สื่อมวลชนก็นำมาลง นะฮะ จนถึงขณะนี้ ถามผมว่าเขาสรุปในการจัดตั้งรัฐบาลได้หรือยังยังไม่ได้ วางเงื่อนไขข้อตกลงในการจัดตั้งรัฐบาลได้หรือยังยังไม่ได้ นะครับการที่ทักษิณกลับมายังประเทศไทยประกาศว่าจะกลับมา วันที่สิบสิงหาคมทักษิณก็พูดแบบนี้มาทั้งหมดยี่สิบผล ตลอดระยะเวลาเจ็ดสิบ สิบเจ็ดปีแล้วที่ผ่านมาก็สิบหกปีตอนนี้เข้าที่ปีที่สิบเจ็ดแล้ว ครบรอบสิบเจ็ดปีพอครบรอบวันเกิดเขาพอดีก็ยังไม่กลับมานะครับแต่สิ่งที่เราเห็นตอนนี้คืออะไร ผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาตลอดนะ ส้มกับแดงเนี่ยเป็นคนกลุ่มเดียวกันพวกเดียวกัน นะครับเพราะแม่ธนาธรเคยเป็นนายทุนของพรรค ไทยรักไทยมาก่อน และ คนถือหุ้น นะมติชิน นะซึ่งปรากฏว่าเมื่อก่อนเป็นอากูตอนนี้เป็นแม่ธนาธรถือหุ้นเท่ากันเป๊ะ นะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นหุ้นของใคร หุ้นของทักษิณเขาถึงตั้งฉายามติชิน นะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ ตอนนี้ วันเวลาที่มีข่าวเรื่องของการเจรจากันเกิดขึ้นทำให้สังคมเห็นชัดเจนไม่ว่าส้มไม่ว่าแดง เจ้าของคือคนเดียวกัน ปัญหาของประเทศที่เกิดขึ้นวันนี้ เกิดขึ้นเริ่มต้นจากคนคนเดียว ที่ต้องการ ที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะครับ แต่จนถึงขณะนี้มีคนถามว่ามีการดีลับบางข้อตกลงเรื่องพรรคการเมืองกันหรือยัง จนถึงขณะนี้ผมทราบว่าไม่มี ยังไม่มีขณะทำคลิปไม่มีข้อตกลงอะไรทั้งนั้น นะครับส่วนเรื่องทักษิณจะกลับมาเป็นเรื่องของทักษิณ ทักษิณบอกว่ากลับมาจะขอพระราชทานอภัยโทษเป็นเรื่องของทักษิณ นะครับแต่ก็ดำเนินต้องดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรม ต้องจำคุกสองในสามถึงจะขอพระราชทานอภัยโทษได้แต่เขาอายุมากอาจจะได้รับสิทธิพิเศษ นั่นหมายความว่าที่ผ่านมาก้าวไกลโจมตีว่าคุกเอาไว้ขังคนจนมันน่าจะชัดเจนมากขึ้นนะครับคนรวยไม่ได้มีคุกไว้ขังคนรวยนะครับสิ่งเหล่านี้ก็คงจะเป็นคำตอบ ชัดเจนมากขึ้นเช่นกัน อย่างไรก็ตามเรื่องนี้สิ่งที่เราเห็นในช่วงเวลานี้ มันทำให้เห็นชัด ในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงแดงส้ม ส้มเป็นทัพหน้า เป็นหัวหมู่ทะลวงฟัน ที่บุกตะลุยมุ่งในการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญ ส่วนแดงเป็นทัพหลวง นะครับทั้งแดงทั้งส้มที่ผ่านมาก็ขอให้มีการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกันให้มีการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกัน และ ทั้งคนใกล้ชิดแดงและส้มเหมือนกันคือถูกดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งสองและมาตราหนึ่งหนึ่งหกเหมือนกัน และผู้บัญชาการเหตุการณ์ก็เป็นคนคนเดียวกันนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน